ตอนที่ 5 เรื่องระยะร่น นอกเหนือจากที่ว่างโดยรอบอาคารแล้ว กฎหมายควบคุมอาคารยังมีข้อกำหนดให้อาคารทุกประเภท ต้องร่นแนวอาคารจากแนวเขตที่ระบุไว้ แต่ก่อนที่จะดูรายละเอียดเกี่ยวกับระยะร่นของแนวอาคาร กฎหมายไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนว่า แนวอาคารหมายถึงส่วนใดของอาคาร ซึ่งในปัจจุบัน แนวทางปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น จะพิจารณาแนวอาคาร โดยถือเอาผนังอาคาร หรือแนวเสาของอาคารที่อยู่ริมนอกสุด ไม่รวมแนวกันสาด ชายคา หรือหลังคา แต่ถ้าระยะร่นจากแนวเขตข้างเคียง แนวอาคารจะยึดเอาแนวชายคาเป็นหลัก ในกรณีที่อาคารอยู่ใกล้กับถนนสาธารณะ จะต้องมีระยะร่น โดยจะขึ้นอยู่กับความกว้างของถนน ประเภทอาคาร และความสูงของอาคาร กรณีที่ 1 อาคารพักอาศัยสูงไม่เกิน 10 เมตร ถนนสาธารณะกว้างน้อยกว่า 6 เมตร ต้องร่นแนวอาคารห่างจากกึ่งกลางถนน อย่างน้อย 3 เมตร ถนนสาธารณะกว้างมากกว่า 6 เมตร อาคารพื้นที่ไม่เกิน 300 ตารางเมตร ต้องร่นแนวอาคารห่างจากเขตถนน อย่างน้อย 0.5 เมตร และอาคารที่พื้นที่เกิน 300 ตารางเมตร ต้องร่นแนวอาคารห่างจากเขตถนน อย่างน้อย 1 เมตร กรณีที่ 2 อาคารพาณิชย์ ห้องแถว ตึกแถว และอาคารอื่นๆ เช่น หอพัก หรือคอนโดมิเนียม ถนนสาธารณะกว้างน้อยกว่า 10 เมตร ต้องร่นแนวอาคารห่างจากกึ่งกลางถนน อย่างน้อย 6 เมตร ถนนสาธารณะกว้างมากกว่า 10 เมตร แต่ไม่เกิน 20 เมตร ต้องร่นแนวอาคารห่างจากเขตถนน อย่างน้อย 10% ของความกว้างถนน และถนนสาธารณะที่กว้างมากกว่า 20 เมตร ต้องร่นแนวอาคารห่างจากเขตถนน อย่างน้อย 2 เมตร ทั้งนี้ ถ้าอยู่ในถนนที่มีการบังคับ เช่น ระยะร่นไม่น้อยกว่า 6 เมตรของกรมทางหลวง หรือ 15 เมตรของกทม.ก็ต้องปฏิบัติตามด้วยนะคะ